จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ช่วงตอนกลางของสงครามเวียดนามที่เป็นสงครามตัวแทนของประชาธิปไตยและก็ทางฝั่งคอมมิวนิสต์กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดครับทางฝั่งโซเวียตที่ดูเหมือนว่าจะเสียเปรียบด้านการรบให้กับทางฝั่งอเมริกาก็เลยมีความจำเป็นต้องคิดค้นงานวิจัยลับขึ้นมาบางอย่างโดยการทำให้ไดโนเสาร์ครับที่ควรจะเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วกลับคืนชีพขึ้นมาได้ในสนามรบที่กำลังครุกรุ่นในเวียดนามตอนนี้จนทุกอย่างครับก็เริ่มจะบานปลายไดโนเสาร์นั้นกลืนกินทุกอย่างที่ขวางหน้าสงครามเริ่มจะไม่มีใครสนใจใครอีกต่อไปแล้วเมื่อโลกนี้กำลังจะล่มสลายเพราะว่าขาดเทคโนโลยีครับในการไปโค่นพวกไดโนเสาร์ได้ทีนี้แหละครับชะตากรรมของมนุษย์จะมีจุดจบลงอย่างไรสวัสดีครับผม MORBLE ทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องหนังที่จะไม่เข้าฉายในไทยอย่างเรื่อง Primitive War ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ป่าแห่งหนึ่งหน่วยทหารหน่วยนี้มีนามว่า Green Beret กำลังปฏิบัติภารกิจบางอย่างให้กับกองทัพสหรัฐอเมริกาทว่าจู่ๆพวกเขาก็ถูกซุ่มโจมตีโดยกองกำลังปริศนาจนสุดท้ายก็เหลือกองกำลังเพียงแค่สองนายในหน่วยที่เหลือเดี้ยงหมดแล้วกว่าที่พวกเขาจะรู้ตัวว่าศัตรูคืออะไรนั่นก็ไม่ทันเสียแล้วครับทั้งคู่ถูกจัดการโดยสัตว์ประหลาดยักษ์ที่มีนามว่าไดโนเสาร์ก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดไปที่ประเทศเวียดนามในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ช่วงสงครามเวียดนามครับในช่วงเวลานั้นเวียดนามถูกแบ่งเป็นสองประเทศอย่างชัดเจนคือเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้โดยเวียดนามเหนือนั้นได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตและก็ประเทศจีนส่วนเวียดนามใต้ได้รับการสนับสนุนหลักครับจากประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งสงครามนี้ก็เป็นเหมือนสงครามตัวแทนระหว่างฝั่งประชาธิปไตยและคอมมิวนิสต์ในช่วงเวลานั้นสหรัฐค่อนข้างได้เปรียบในการสงครามเป็นอย่างมากพวกเขาสามารถปกป้องเมืองสำคัญจากพวกเวียดนามเหนือมาได้สำเร็จนั่นก็เป็นเพราะว่าหน่วยรบแต่ละหน่วยของสหรัฐค่อนข้างมีฝีมือมากมายหนึ่งในนั้นครับก็คือหน่วยที่มีนามว่า Vulture เพิ่งจะบุกไปตีเมืองหนึ่งของเวียดนามเหนือมาได้สำเร็จพวกเขาสามารถช่วยเหลือตัวประกันที่เป็นชาวอเมริกันได้ถึงสองคนด้วยกันและยังมีชีวิตอยู่ซึ่งถ้าตามสัญญาเดิมที่พวกเขาได้รับมอบหมายหากเสร็จภารกิจในครั้งนี้แล้วพวกเขาทั้งหน่วยครับจะถูกส่งกลับประเทศเพื่อรับการตบรางวัลเป็นอย่างงามจากทางรัฐบาลทว่าในตอนนั้นเองหน่วย Vulture ก็ถูกเรียกฉุกเฉินโดยพันเอกหัวร้อนคนหนึ่งที่มีนามว่าเจอริโกเจอริโกประทับใจในฝีมือการรบของ Vulture เป็นอย่างมากก็เลยต้องการอยากจะเรียกใช้งานเฉพาะกิจขึ้นมาคือย้อนกลับไปเมื่อสามวันก่อนหน่วย Green Beret ภายใต้การควบคุมของเจอริโกเดิมพวกเขาขาดการติดต่อไปช่วงกลางดึกเมื่อตอนนั้นแล้วไม่ตอบกลับอะไรมาอีกเลยระหว่างที่พวกเขาปฏิบัติภารกิจในการไปสอดแนมสถานีวิจัยของพวกเวียดนามเหนือที่มันก็ตั้งอยู่ในอีกหุบเขาหนึ่งที่ไม่ไกลจากนี้นักภารกิจใหม่ของหน่วย Vulture ในตอนนี้ก็คือการออกตามหาครับและช่วยตัวประกันหน่วย Green Beret ให้กลับมาที่นี่ได้อย่างปลอดภัยด้วยซึ่งชายคนนี้ครับเขามีนามว่าเบเกอร์หัวหน้าหน่วย Vulture นั่นเองเขาเองก็ได้ตั้งคำถามกับพันเอกไป มีข้อมูลอะไรที่หน่วยเขาควรจะรู้ก่อนจะไปปฏิบัติหน้าที่นี้หรือเปล่า ในหุบเขานั้นมันมีอะไรกันแน่ พันเอกเจอริโก้ก็ตอบไปตามตรงครับว่าทุกอย่างเป็นความลับทางราชการ ไม่สามารถบอกข้อมูลอะไรที่มากกว่านี้ได้ แต่เบเกอร์เองก็พยายามจะเค้นต่อนะครับว่าโอกาสที่เขาจะช่วยเหลือทีมกรีนเบเล่ได้ค่อนข้างจะริบหรี่หากปราศจากซึ่งข้อมูลหน่วยของเราอาจจะกลับมามือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นจริงท่านโอเคจริงๆหรอพันเอก ซึ่งเจริโก้ก็ตอบกลับไป ถ้านายไม่สามารถช่วยใครกลับมาได้ ก็หาเบาะแสอะไรสักอย่างมาให้ฉันก็แล้วกัน เอาล่ะไปเตรียมพร้อมได้ เพราะว่าหน่วยต้องออกปฏิบัติการภายในคืนนี้แล้ว เบเกอร์เองก็รับทราบ เตรียมความพร้อมลูกน้องทุกคนให้เรียบร้อยก่อนจะเริ่มต้นภารกิจ ซึ่งถ้าบอกกันตามตรงสมาชิกของทีมเบเกอร์เนี่ยไม่ค่อยพอใจกันสักเท่าไหร่ เพราะตามตรงพวกเขาต้องได้กลับบ้านกันแล้ว แต่คำสั่งยังไงก็ต้องเป็นคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา พวกเขาไม่สามารถต่อต้านอะไรได้จำต้องก้มหน้าครับและทำงานกันต่อไป ทั้งที่ในความเป็นจริงครับโลแกนหนึ่งในสมาชิกของทีมเบเกอร์เขาค่อนข้างป่วยทางจิตอย่างหนัก ต้องได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที แต่ในตอนนี้ภารกิจก็ต้องมาก่อน พวกเขาไม่มีทางเลือกอีกต่อไป และแล้วภารกิจใหม่ของทีมเบลเจอร์ก็เริ่มต้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการ เฮลิคอปเตอร์ได้พาพวกเขามาส่งในจุดที่ทีมกรีนเบเล่ได้หายตัวไป เบเกอร์ได้สั่งลูกน้องในทีมของตน กระจายตัวสำรวจในบริเวณใกล้เคียงอย่างละเอียด จนพวกเขาเองก็เจอเบาะแสสำคัญก็คือ มันมีเหมือนรอยเท้าสัตว์ขนาดใหญ่ ที่อยู่ในพื้นดินเต็มไปหมด รวมไปถึงสิ่งที่เหมือนกับขนนกขนาดยักษ์กระจายอยู่เต็มไปหมดอีกด้วย คนในทีมก็ได้แต่สงสัยว่ามันอาจจะเป็นนกกระจอกเทศหรือเปล่า ทว่าเบเกอร์ก็ดึงสติของคนในทีมกลับคืนมา โฟกัสในการตามหากรีนเบอร์เล่ให้เจอได้เร็วที่สุด เพื่อที่ว่าพวกเขาครับจะถูกส่งตัวกลับบ้านทันที แต่เบาะแสที่ดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องที่สุดมากในตอนนี้ ก็แค่กระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งที่มันเขียนบอกเอาไว้ว่า พวกเรากำลังถูกตามล่าจากบางสิ่งที่เกินกว่าจะจินตนาการได้ ซึ่งเบเกอร์เองก็มีความจำเป็น ต้องพาคนในทีมของเขาครับ เริ่มต้นสำรวจกันต่อ จนกว่าจะเจอเบาะแสอะไรที่มากกว่านี้จนสุดท้ายครับ ตัวเขาเองก็ถูกจู่โจมโดยการลากตัวไปอย่างปริศนา โดยสัตว์บางชนิดครับ พาเขาเข้าไปในป่าลึก เบเกอร์ไม่รอช้าหยิบปืนขึ้นมาครับ ยิงสวนมันจนหมดแม็ก จนเขาเองก็สามารถหลุดจากพันธนาการครั้งนี้มาได้สำเร็จ และเหมือนจะรู้ตัวดีว่าในป่านี้ไม่ได้มีพวกเขาอยู่เพียงแค่คนเดียว เสียงคำรามในตอนนี้กึกก้องไปทั่วป่า พวกเขาไม่สามารถระบุได้เลยว่าเสียงนี้มันคือเสียงของสัตว์ชนิดไหนกันแน่ แต่การสำรวจนี้ก็ยังคงต้องเดินหน้ากันต่อ พวกเขาเองมีเป้าหมายสำคัญก็คือ จะต้องเดินทางไปถึงสถานีวิจัยครับที่อยู่กลางป่าให้ได้ โดยที่พวกเขาเองก็หารู้ไว้ว่าเสียงปืนที่เกิดขึ้นจากเบเกอร์โดยเมื่อสักครู่นี้มันได้ทำให้ฝั่งศัตรูครับทางฝั่งรัสเซียแล้วก็เวียดนามเหนือ ก็ได้ยินเสียงปืนที่เกิดขึ้น ก็เลยรีบพากันเดินทางไปยังแหล่งกำเนิดเสียงให้ได้เร็วที่สุด นี่ก็เลยเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้อเล็กซานเดอร์หนึ่งในสมาชิกทีมของรัสเซียนี้ ถูกไดโนเสาร์ตัวหนึ่งพุ่งเข้าจู่โจมจนเดี้ยงคาที่ ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของทีมเบเกอร์กันต่อ ในตอนนี้พวกเขามีความจำเป็นต้องเดินทะลุในถ้ำแล้วก็เจอเข้ากับร่างไร้วิญญาณมากมายที่ต้องมาสังเวยชีวิตอยู่ที่นี่ นั่นก็เป็นเพราะว่าในนี้มันมีรังของพวกแรปเตอร์อาศัยอยู่นั่นเอง ไดโนเสาร์กินเนื้อครับที่มีความดุร้ายเป็นอย่างมาก และมักจะชอบอยู่รวมกันกันเป็นฝูง ในจังหวะที่ลูกๆพวกมันพุ่งเข้าโจมตีทีมของเบเกอร์แบบไม่คิดชีวิต พวกทหารพากันสาดกระสุนใส่พวกไดโนเสาร์กันอย่างหนัก ก่อนจะรีบพากันวิ่งหนีไปในคนละทิศคนละทาง จนทำให้ทีมเบเกอร์เองในตอนนี้ถูกแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกัน คือกลุ่ม ห้า คนแล้วก็กลุ่ม สอง คน โชคดีที่ว่างานนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บถึงอันตรายต่อชีวิต ทางฝั่งเบเกอร์แล้วก็ลีออง หลังจากทั้งคู่รอดจากแรปเตอร์มาได้ ก็ต้องมาโดนทีเร็กครับไดโนเสาร์สายพันธุ์ยักษ์ขนาดใหญ่ที่มีนิสัยดุร้ายไล่ล่ากันแบบไม่คิดชีวิต จนทั้งคู่ครับต้องตัดสินใจ กระโดดลงไปจากบนหน้าผา เพื่อเอาชีวิตรอดมาจากมันให้ได้ จนสุดท้ายพวกเขาทั้งคู่ก็รอดตุยมาได้สำเร็จ โดยความช่วยเหลือจากหญิงสาวชาวรัสเซียปริศนาคนหนึ่งที่มีนามว่าโซเฟีย ในขณะที่อีกฝั่งห้าหน่อทีมวัลเจอร์ที่เหลือ หลังจากที่พวกเขารู้ตัวว่าหัวหน้าหน่วยอย่างเบเกอร์ได้หายตัวไปอย่างปริศนาแบบนี้ ในตอนแรกพวกเขามีความตั้งใจว่าจะพากันถอนกำลังกลับไปตั้งหลักกันก่อน โดยให้ฐานบัญชาการส่งฮอช่วยเหลือมารับ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เนื่องจากวิทยุสื่อสารมันอยู่กับตัวของลีออง นี่ก็เลยบีบให้ห้าหน่อที่เหลือนี้ไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องมุ่งหน้าในการสำรวจกันต่อไป จนกว่าจะเดินทางไปถึงสถานีวิจัย ที่คาดว่าถ้าหากว่าลีอองกับเบเกอร์ยังคงรอดชีวิตอยู่ พวกเขาต้องมุ่งหน้าไปที่นั่นเป็นแน่ ซึ่งในความจริงมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เมื่อโซเฟียครับหญิงนิรนามที่เจอพวกเขาทั้งคู่ ได้พาเบเกอร์และลีอองไปส่งที่สถานีวิจัย ที่เธอก็อ้างว่าเธอเคยเป็นนักวิจัยอยู่ที่นั่นมาก่อน แน่นอนครับว่าเบเกอร์ก็ยิงคำถามใส่เธอคนนี้ในทันที ว่าสถานที่แห่งนี้มันคือยังไงกันแน่ทำไมถึงมีไดโนเสาร์อยู่เต็มไปหมด ซึ่งโซเฟียเองก็พยายามจะบอกอ้อมๆว่า ทุกอย่างนี้อยู่ในความรับผิดชอบของนายพลโบโรดินแห่งรัสเซีย ที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์เครื่องเร่งอนุภาค ซึ่งพอพระเอกได้ซักเธอต่อ โซเฟียก็เหมือนจะรู้ครับว่านายทหารคนนี้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับที่นี่เลยแม้แต่นิด มันจะมีเหตุผลอะไรที่เธอต้องบอกความลับของประเทศตนเอง ให้กับคนในประเทศศัตรูด้วยล่ะ อย่าลืมนะครับว่าข้อมูลต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่สำคัญยิ่งเฉพาะในเวลาสงคราม แน่นอนว่าตัวเบเกอร์ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ที่โซเฟียทำแบบนี้ แต่แผนการของเขาครับก็ยังคงต้องเดินต่อ พระเอกจัดการใช้สถานีแห่งนี้นี่แหละ ตามด้วยการเชื่อมต่อกับวอลวิทยุสื่อสาร เพื่อต่อสายตรงถึงพันเอกเจอริโก อธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ครับที่มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับเจ้าไดโนเสาร์รวมไปถึงสมาชิกในทีมของเขาครับที่หายตัวไปอย่างปริศนาอีกห้าคนด้วยกัน ทางฝั่งเบเกอร์ครับต้องการการอพยพอย่างเร่งด่วน หากว่าเขาเจอสมาชิกในทีมเรียบร้อยแล้วอีกห้าคนที่เหลือ ถึงตอนนั้นพระเอกจะส่งตำแหน่งของเขาให้กับนายพลส่งทีมมารับเขากลับไป ซึ่งระหว่างนี้ครับพระเอกก็ย้ำเตือนกับพันเอกเจอริโก้ไปว่า ให้เขาสืบหาข้อมูลบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับนายพลโบโรดินแห่งรัสเซียหน่อย เพราะเหมือนกับว่าเขากำลังทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างอยู่ที่นี่ เพื่อต่อกรกับกองทัพสหรัฐอเมริกา ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของห้าหน่อวอลเจอร์ที่เหลือ ในตอนนี้ก็เดินทางใกล้ถึงสถานีวิจัยเข้าไปทุกทีทว่าจู่ๆครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันก็ดันเกิดขึ้นกับพวกเขาเข้าจนได้ เมื่อมีกลุ่มกระสุนปริศนาที่ยิงมาจากพื้นที่ที่ไม่ไกลมากนัก ใส่ตัวพวกเขาครับแบบที่ไม่ทันตั้งตัว พวกนี้คือกองกำลังของรัสเซียที่ติดตามหน่วยวัลเจอร์มาตั้งแต่ในตอนต้นเรื่องแล้ว ต้องการจะส่งพวกศัตรูครับไปคุยกับรากมะม่วงให้หมด ซึ่งกระสุนที่ว่านี้ก็ยิงเข้าต้นขาของนายทหารคนหนึ่งที่มีนามว่าคีเข้าอย่างจังจนนายคีเองก็ล้มลงไปนอนกองกับพื้นบาดเจ็บสาหัส ในขณะที่นายทหารที่เหลือก็พยายามจะยิงตอบโต้กลับไปทางฝั่งข้าศึก แบบไม่มีใครยอมใครเลยก็ว่าได้ จนเกิดกลายเป็นเสียงปะทะกลางผืนหญ้าขนาดใหญ่ ซึ่งมันก็ดึงดูดไดโนเสาร์ดุร้ายมากมายตรงดิ่งไปที่นั่นแน่นอนครับว่าทางฝั่งพระเอกกับโซเฟียก็ได้ยินเสียงปืนที่ว่านี้เช่นกันพวกเขาก็เลยรีบตามไปสมทบอีกทีหนึ่งต่อสู้ไปมาก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งห้าหน่อวอลเจอร์จะเสียเปรียบทางฝั่งรัสเซียเป็นอย่างมากพวกเขาเลยมีความจำเป็นต้องหนีไปก่อนเริ่มจากการหยุดยิงแล้วคลานไปตามพุ่มหญ้าทำให้รัสเซียเป็นฝ่ายยิงอยู่ฝ่ายเดียวมันก็เลยทำให้กลุ่มไดโนเสาร์ที่บินได้ปากแหลมกินเนื้อเป็นอาหารนามว่าเทอโรซอร์พุ่งตัวเข้าจู่โจมพวกแก๊งรัสเซียแบบไม่คิดชีวิตจนทั้งสองฝ่ายก็หนีตุยกันจ้าละวันทางฝั่งรัสเซียเสียคนไปเป็นจำนวนมากในขณะที่ทางฝั่งห้าหน่อก็ชิงจังหวะหลบหนีมาได้สำเร็จไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้นแต่อย่างใดซึ่งมันก็โชคดีที่ว่าพวกเขาเหล่านี้ได้วิ่งมาเจอเข้ากับกลุ่มของเบเกอร์กับสาวรัสเซียโซเฟียแบบพอดีแน่นอนครับว่าในตอนแรกพวกเขาก็ดีใจกันเป็นอย่างมากที่แต่ละคนยังคงปลอดภัยดีเว้นแต่คีครับที่บาดเจ็บสาหัสที่ขาแต่พอห้าหน่อได้รู้แล้วว่าโซเฟียเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของแก๊งรัสเซียพวกเขาก็ไม่พอใจสิครับเพราะว่าเมื่อตะกี้นี้พวกเขาเกือบเอาตัวกันไม่รอดก็เพราะว่าพวกแก๊งรัสเซียนี่แหละทางฝั่งเบเกอร์พยายามจะอธิบายไปว่าเธอนั้นมีความเชี่ยวชาญด้านไดโนเสาร์เพราะว่าอยู่ที่นี่มานานเธออาจจะเป็นประโยชน์กับพวกเราก็ได้แต่ในตอนนี้ครับยังไม่มีใครยอมรับในตัวเธอสักเท่าไหร่และยังไม่ทันที่พวกเขาจะเถียงกันจบกองทัพฝูงไดโนเสาร์แรปเตอร์จิ๋วก็พุ่งตัวเข้าจู่โจมพวกเขากันแบบไม่ทันตั้งตัวแน่นอนครับว่าทหารทุกนายยิงต่อสู้กับพวกมันกันอย่างกล้าหาญทว่าตัวของคีสที่เขาได้รับบาดเจ็บที่ขาก็ถูกหนึ่งในสมาชิกของแรปเตอร์พยายามจะลากตัวเขาไปเพื่อเอาไปกินในป่าลึกคีขัดขืนทุกวิถีทางพยายามจะต่อสู้กลับไปใส่พวกมันจนพวกแรปเตอร์จิ๋วครับก็ถอยร่นไปได้สำเร็จแต่การถอยร่นของพวกมันนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกมันต้องการจะมอบตัวของคีให้กับแรปเตอร์ที่เป็นหัวหน้าจ่าฝูงที่มันก็มีขนาดใหญ่เป็นอย่างมากหัวหน้าแรปเตอร์พุ่งตัวเข้าจู่โจมคีในทันทีในตอนที่เขากำลังบาดเจ็บที่ขาอยู่มันจ้วงเข้าไปที่หน้าท้องของคีซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเขาเองก็แทบจะทนแผลบาดพิษไม่ไหวคีก็เลยสวนกลับไปที่ลูกตาของมันจนบาดเจ็บเช่นกันตามด้วยการสมทบของทีมของเบเกอร์ที่เข้ามายิงสกัดกั้นเอาไว้หัวหน้าแรปเตอร์ตัวนั้นก็เลยถอยกลับไปตั้งหลักก่อนมันก็เลยทำให้คีรอดตุยอย่างหวุดหวิดแต่ทว่าเขาเองก็เจ็บหนักเช่นกันลำพังแค่แผลเดิมก็หนักมากแล้วโดนแผลใหม่เข้าไปครับบอกได้เลยว่ารอดยากมากๆแต่เบเกอร์ก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับสมาชิกในทีมเช่นกันยังไงพวกเราก็ต้องช่วยคีให้รอดให้ได้สถานที่เดียวที่เบเกอร์คิดออกในตอนนี้ที่จะเป็นที่พำนักให้กับพวกเขาได้ในคืนนี้ก็คือสถานีวิจัยของโซเฟียนั่นแหละครับเพราะว่าที่นั่นเป็นเหมือนป้อมปราการดีๆนี่เองที่อาจจะพอกั้นพวกไดโนเสาร์ที่มีความดุร้ายให้เข้ามาข้างในไม่ได้บอกได้เลยครับว่าในตอนนี้สมาชิกในทีมวอลเจอร์แต่ละคนพยายามจะช่วยเหลือคีทุกวิถีทางที่เป็นไปได้แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขานั้นก็เจ็บหนักมากจริงๆทางเดียวที่พอจะช่วยเหลือคีได้ในตอนนี้คือใช้ยาแก้ปวดที่สถานีวิจัยแห่งนี้ครับพอมีเหลืออยู่บ้างในขณะที่ทางฝั่งของเบเกอร์เองก็ค่อนข้างจะโกรธจัดเขามีความต้องการเป็นอย่างยิ่งว่าอยากจะพาสมาชิกในทีมของเขากลับบ้านไปไม่ได้กะว่าจะต้องมาสู้กับไดโนเสาร์อะไรแบบนี้เบเกอร์ก็เลยเตรียมความพร้อมจะรายงานกลับศูนย์บัญชาการกลับไป ถึงสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ ให้พวกเขาส่งฮอมารับอย่างเร่งด่วนทว่าในตอนนั้นเองครับจู่ๆโซเฟียก็เข้ามาห้ามพระเอกเอาไว้ พร้อมกับบอกเขาไปว่าถ้าเราไม่หยุดโบโรดินแล้วล่ะก็จะไม่มีบ้านให้กลับไปอีกต่อไปคำพูดนี้ครับได้ทำให้ตัวของพระเอกเริ่มอยากจะรู้แล้วว่าโบโรดินสรุปแล้วมันทำอะไรกันแน่โซเฟียมาถึงตอนนี้เธอไม่มีอะไรจะเสียอีกต่อไปก่อนที่มันจะบานปลายลุกลามไปทั่วทั้งโลกเธอมีความจำเป็นครับต้องบอกความลับบางอย่างให้กับแก๊งพระเอกได้ฟังเรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปก่อนที่ไดโนเสาร์ครับจะมาเยือนที่นี่สามีของโซเฟียนั้นเขาเป็นนักวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ที่เชี่ยวชาญด้านการทดลองทางเคมีเป็นอย่างมากส่วนตัวโซเฟียเธอนั้นเธอเป็นเพียงแค่นักบรรพชีวินที่มีความเชี่ยวชาญด้านสัตว์โบราณเฉยๆโซเฟียถูกเรียกตัวมาที่นี่หลังจากการทดลองของสามีเธอครับมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างคือในตอนนั้นสหภาพโซเวียตหรือว่าทางรัสเซียเนี่ยพวกเขาไม่อยากวิจัยในผืนแผ่นดินชาติตัวเองก็เลยแบกงานวิจัยทุกอย่างครับมาวิจัยที่นี่ภารกิจทั้งหมดนั้นคือความพยายามจะใช้เครื่องเร่งอนุภาคเพื่อสร้างขึ้นมาเป็นประตู teleport รูหนอนให้เป็นเหมือนกับประตูมิติที่เชื่อมต่อระหว่างสองดินแดนคือโบโรดินเองก็มีความคิดว่าถ้าเขาทำสำเร็จแล้วล่ะก็กองทัพทั้งหมดของเขาที่ประเทศรัสเซียจะถูกส่งตรงข้ามประตูมิติที่ว่านี้ไปเปิดอยู่ที่หน้าทำเนียบขาวของประเทศสหรัฐอเมริกาแบบที่ทางนั้นไม่ทันตั้งตัวมาก่อนเพื่อแย่งชิงความได้เปรียบจากสงครามตัวแทนในครั้งนี้หากว่าโซเวียตทำสำเร็จแล้วล่ะก็พวกเขาจะได้กลายเป็นขั้วมหาอำนาจใหม่ของโลกนี้ในทันทีแต่เนื่องจากงบประมาณที่จำกัดจากทางรัฐบาลโบโรดินเองก็มีความจำเป็นต้องตัดงบของงานวิจัยนี้ลงทำให้การทดลองบางอย่างมันเกิดข้อไม่สมบูรณ์จนเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาเข้าจนได้ประตูมิติที่ควรจะไปเปิดอยู่ที่หน้าประเทศสหรัฐมาดันไปเปิดอยู่ที่ยุคไดโนเสาร์ครับส่งผลให้ไดโนเสาร์ในยุคนั้นเนี่ยข้ามประตูมิติออกมากันหมดมาอยู่ในดินแดนนี้ซะแบบนั้นไปทว่าโบโรดินเองหลังจากที่เขาได้รู้ว่าการทดลองตนเองผิดพลาดก็ยังคงไม่ยอมหยุดอยู่ดีเขาพยายามจะหาทางในการใช้ไดโนเสาร์กลุ่มนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อจนสมาชิกทุกคนในทีมวิจัยของเธอจำเป็นต้องสังเวยชีวิตครับให้กับไดโนเสาร์กลุ่มนี้ไม่เว้นแม้แต่สามีของโซเฟียมันก็เลยทำให้เธอนั้นค่อนข้างโกรธโบโรดินเป็นอย่างมากแถมในตอนนี้เครื่องเร่งอนุภาคเครื่องที่สองก็สร้างใหม่จนเสร็จเรียบร้อยแล้วมันน่าจะใกล้พร้อมเปิดใช้งานแล้วล่ะถ้าเรายังปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ใช่เพียงแค่ประเทศเวียดนามนี้แน่ที่จะมีพวกไดโนเสาร์ดุร้ายเต็มไปหมดมันจะกระจายไปทั่วทั้งโลกอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่ประเทศไหนจะรับมือไหวโลกเราคงเข้าสู่กาลปาวสานเป็นแน่โซเฟียบอกตามตรงว่าเธอไม่ต้องการให้โลกเป็นแบบนั้นแถมเธอเองก็รู้ด้วยว่าเครื่องเร่งอนุภาคที่ว่านี้มันอยู่ที่ไหนพร้อมจะพาทีมของพระเอกไปหยุดยั้งโบรดินทว่าในตอนนั้นเองครับจู่ๆเจ้าฝูงแรปเตอร์ตัวดีตัวเดิมมันก็ตามกลิ่นของคีจนเดินทางมาถึงที่นี่ได้สำเร็จพวกมันพยายามจะหาทางเจาะเข้าบังเกอร์ทุกวิถีทางที่เป็นไปได้เพื่อเข้ามากินสมาชิกทุกคนในทีมของวอลเจอร์ให้ได้ทีนี้ครับก็ชิบหายเลยสินายทหารทุกคนพยายามจะหยิบปืนขึ้นมาสอยพวกฝูงแรปเตอร์นี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้แต่ไม่ว่าพวกเขาจะยิงใส่มันเท่าไหร่พวกมันก็ยิ่งแห่กันมาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆไม่มีทีท่าเลยครับว่ามันจะลดลงเลยแม้แต่นิดคืนปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไป ยังไงกำแพงของบังเกอร์ก็ไม่อาจจะรับมือไหวแน่ซึ่งเบเกอร์พยายามจะประสานศูนย์บัญชาการให้ส่งฮอมารับแต่พวกเขาทำได้เร็วสุดก็ตั้งหนึ่งชั่วโมงกว่าเรายื้อกันไม่ถึงตอนนั้นแน่โซเฟียเองก็พยายามจะบอกทุกคนว่าเธอมีประตูลับทางด้านหลังครับที่พอจะพาทุกคนหนีออกไปจากที่นี่ได้เว้นแค่ตัวของคีที่เขาเจ็บหนักมากเกินไปแน่นอนครับว่าตัวของคีก็เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เป็นอย่างดียังไงคนในทีมก็ไม่สามารถพาเขาไปจนตลอดรอดฝั่งได้หรอกคีก็เลยตัดสินใจครับสั่งให้สมาชิกในทีมที่เหลือของเบเกอร์ล่วงหน้าตามโซเฟียไปก่อนละกันส่วนเขาจะอยู่รั้งพวกแรปเตอร์นี้เอาไว้ไม่มีทางอื่นให้เลือกอีกต่อไปแม้สมาชิกในทีมเบเกอร์แต่ละคนจะไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ของคีแต่มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริงๆพวกเขาจำเป็นต้องทิ้งคีไว้ที่นี่ครับกับระเบิดถุงใหญ่สุดท้ายแล้วคีก็บูมตัวเองจนฝูงแรปเตอร์ฝูงใหญ่ครับก็ถูกทำลายไปพร้อมกับมันเปิดจังหวะให้ทีมของพระเอกหนีเอาชีวิตรอดเข้าป่ากันได้สำเร็จเพื่อเดินทางไปขึ้นแพที่ทางโซเฟียได้เตรียมเอาไว้เพราะว่าการเดินทางทางน้ำในตอนนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยมากสุดแล้วซึ่งระหว่างทางร่องเรือไปขึ้นฮอกลับบ้านเบเกอร์ก็เรียกประชุมทีมของเขาขึ้นมาเพื่ออธิบายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ว่าเราน่าจะรอดกันแล้วแต่มันก็ดันมีปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นนะสิมันคือการทดลองของโบโรดินมันอาจจะนำพามาซึ่งการทำลายล้างโลกและเบเกอร์เองต้องการจะหยุดมันก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้แน่นอนครับว่าสมาชิกบางคนของทีมวอลเจอร์ไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ของเบเกอร์แต่อย่างใดอย่าลืมสิครับหัวหน้าพวกเราก็เป็นเพียงแค่ลูกกระจอกที่รับคำสั่งโดยตรงจากผู้บังคับบัญชาพวกเราตัดสินใจอะไรใหญ่ขนาดนั้นไม่ได้หรอกงานของเรามันจบอยู่แค่นี้ปัญหาวันสิ้นโลกก็ให้ประธานาธิบดีให้ผู้บังคับบัญชามันจัดการไปดิพวกเราต้องการจะกลับบ้านแน่นอนครับว่าทางฝั่งเบเกอร์เขาไม่คิดงั้นอำนาจที่โบโรดินถือครองอยู่ในตอนนี้มันไม่ควรจะมีใครได้ครอบครองมันโดยเด็ดขาดเพราะฉะนั้นความคิดของเขาก็คือจะต้องหาทางไประเบิดเจ้าเครื่องเร่งอนุภาคของโบโรดินเครื่องที่สองให้ได้และพอโซเฟียได้ยินแบบนี้เธอก็ถึงกับตกใจครับเตือนพระเอกว่าห้ามทำแบบนั้นโดยเด็ดขาดเพราะถ้าเครื่องเร่งอนุภาคถูกระเบิดในตอนที่มันกำลังทำงานอยู่จะส่งผลทำให้เครื่องไม่เสถียรอย่างแรงรูหนอนที่ควรจะเปิดที่เดียวครับมันอาจจะกระจายตัวไปทั่วทั้งโลกเปิดช่องทางให้กลุ่มไดโนเสาร์จากยุคล้านปีเดินทางข้ามประตูมิติบุกโลกพร้อมๆกันในจังหวะเดียวได้นั่นคือหายนะอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นก่อนระเบิดมันเราต้องถอดปลั๊กให้เรียบร้อยก่อนและเมื่อเบเกอร์สั่งขนาดนี้สมาชิกในทีมครับไม่มีสิทธิ์จะต่อต้านแต่อย่างใดต้องเอออตามพระเอกไปก่อนแล้วกันซึ่งระหว่างการเดินเรือก็ใช่ว่าพวกเขาจะปลอดภัยเสมอไปนะครับเพราะมันก็มีไดโนเสาร์พวกว่ายน้ำได้คอยจ้องจะเล่นคุณอยู่โชคดีที่ว่าทางฝั่งโลแกนมือสไนเปอร์ได้ใช้ความแม่นยำการยิงของเขาในการยิงใส่พวกไดโนเสาร์อีกกลุ่มหนึ่งจนทำให้ไดโนเสาร์ในน้ำต้องไปตีกับพวกบนบกสมาชิกในทีมวอลเจอร์แต่ละคนก็เลยรอดกันมาได้แต่ทว่าตัวโลแกนเองครับเนื่องจากการที่ว่าเขามีปัญหาทางจิตอยู่มันเริ่มจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆถึงขั้นที่ว่าเกือบจะส่งตนเองครับไปคุยกับรากมะม่วงอยู่แล้วแต่โชคดีที่ว่าทางฝั่งเบเกอร์มารั้งเอาไว้ก่อนเพราะว่าทุกคนล้วนมีหน้าที่สำคัญณเวลานี้จนกว่าที่ภารกิจเราจะสำเร็จและแล้วครับการเดินทางในน้ำก็สิ้นสุดลงพวกเขาจำเป็นต้องขึ้นบกกันอีกรอบเพื่อฝ่าป่าผืนสุดท้ายก่อนจะถึงค่ายของโบโรดินซึ่งบอกตามตรงครับว่าที่นี่มีร่างไร้วิญญาณอยู่เกลื่อนกลาดเต็มไปหมดรวมทั้งหมอกอีกเป็นจำนวนมากยากต่อการมองเห็น นี่ก็เลยเปิดจังหวะครับให้ฝูงแรปเตอร์ฝูงดีฝูงเดิมที่เคยโจมตีเขาในตอนแรกมันได้กลับมาโจมตีพวกเขาอีกครั้งและรอบนี้ครับเป็นรอบที่ทางฝั่งพระเอกต่อสู้กลับยากมากๆเพราะว่าทัศนวิสัยไม่ดีเอาเสียเลยขืนปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปยังไงทุกคนก็ไม่น่ารอดแน่ในจังหวะแห่งความสิ้นหวังครับโลแกนเองก็ตัดสินใจยิงล่อพวกแรปเตอร์ทุกตัวครับตามด้วยการตะโกนเสียงหลงเพื่อดึงดูดความสนใจของแรปเตอร์ให้รีบวิ่งไปทางฝั่งของเขาเปิดจังหวะให้สมาชิกในทีมแต่ละคนของวอลเจอร์ได้หนีกันไปตั้งหลักกันก่อนสุดท้ายแล้วครับโลแกนเองก็ไปได้ไม่ไกลเขาสาดกระสุนไปจนหมดแม็กเพื่อเหลือเม็ดสุดท้ายไว้เพื่อส่งตัวเองไปคุยกับโยมบาลก่อนจะถูกรุมถึงโดยพวกแรปเตอร์หิวกระหายซึ่งการเสียสละของโลแกนในครั้งนี้ได้ทำให้สมาชิกในทีมวอลเจอร์ที่เหลือแต่ละคนสามารถเดินทางมาถึงที่ค่ายของโบโรดินได้สำเร็จซึ่งพระเอกก็แบ่งทีมเป็นสองทีมด้วยกันทีมแรกนั้นต้องเข้าไปติดตั้งระเบิดรอบๆค่ายเพราะว่าหลังจากปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้วเราจะระเบิดเพื่อเปิดทางหนีออกมาในขณะที่ทางฝั่งพระเอกแล้วก็โซเฟียจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับที่พุ่งตรงดิ่งไปที่ทางฝั่งห้องวิจัยโดยตรงเพื่อหาทางในการถอดปลั๊กเจ้าเครื่องนั้นให้ได้และเมื่อทุกคนเข้าใจตรงกันกันเรียบร้อยแล้วภารกิจสุดท้ายครับของทีมวอลเจอร์ก็เริ่มต้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการระหว่างที่แผนการทุกอย่างดำเนินไปอย่างเรียบร้อยจู่ๆครับไดโนเสาร์ที่มีนามว่าไทแรโนซอรัสเร็กซ์หรือว่า ที เร็กซ์ ก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของค่ายโบโรดินด้วยโดยความหิวกระหายของพวกมันทีเร็กถึงสองตัวได้บุกเข้าไปที่ค่ายนี้เพื่อโจมตีทุกอย่างที่ขวางหน้าตามด้วยการเขมือบคนรับให้อิ่มท้องซึ่งพอโบโรดินได้ทราบเรื่องว่าทีเร็กได้บุกเข้ามาแล้วเนี่ยเขาเองก็ไม่รอช้าสั่งให้กองทหารของตนครับพร้อมกับอาวุธแบบครบมือยิงต่อต้านทีเร็กตัวนี้ให้ได้มากที่สุดก่อนที่มันจะทำลายค่ายไปมากกว่านี้บอกได้เลยครับว่ากระสุนแต่ละเม็ดของทางฝั่งโซเวียตกลับเจาะไม่ทะลุหนังของเจ้าทีเร็กเลยแม้แต่น้อยโบโรดินเองก็พยายามจะหนีไปตั้งหลักซึ่งความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันนี่ทำให้ทางฝั่งของพระเอกและก็ทีมของเขาทำงานได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นขออย่างเดียวครับแค่อย่าโดนกินก็พอจนสุดท้ายแล้วทางฝั่งพระเอกและก็โซเฟียก็สามารถเข้าถึงเจ้าเครื่องเร่งอนุภาคนี้ได้สำเร็จพวกเขาจัดการสั่งหยุดนักวิจัยที่กำลังทำงานอยู่ในตอนนี้จับทุกคนเป็นตัวประกันครับพระเอกได้สั่งให้โซเฟียไปปิดเครื่องที่ว่านี้ซะแต่บอกกันตามตรงว่าเครื่องนี้มันปิดยากมากๆเพราะว่าโซเฟียไม่คุ้นชินกับอุปกรณ์เหล่านี้เลยอย่าลืมนะครับว่าเธอไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ในขณะที่ทางฝั่งของกองทัพเสริมสหรัฐหลังจากที่ทราบตำแหน่งล่าสุดที่พระเอกได้ส่งเข้าไปก่อนที่ภารกิจจะเริ่มต้นพวกเขาก็รีบตรงดิ่งไปที่ค่ายของโบโรดินในทันทีโดยพันเอกเจริโก้ครับก็พยายามจะสั่งพระเอกไปว่าผู้นำของประเทศเราอยากได้เครื่องเร่งอนุภาคของโซเวียตไปพัฒนาต่อเพราะอาจจะสร้างแต้มต่อในสงครามอนาคตก็ได้แต่ถ้าพูดกันตามตรงพระเอกไม่ฟังคำสั่งของเจ้านายตนเองอีกต่อไปไม่ว่าคำสั่งจะเป็นอะไรสิ่งที่พระเอกต้องการก็คือถอดปลั๊กเจ้าเครื่องนั้นแล้วทำลายมันทิ้งซะก่อนที่ทั้งโลกครับจะไม่เป็นจุนสุดท้ายแล้วครับโซเฟียก็เจอเขากับวิธีปิดเครื่องเร่งอนุภาคนี้เข้าจนได้และเตรียมความพร้อมจะปิดมันทว่าในตอนนั้นเองนายพลโบโรดินครับก็เดินเข้ามาขัดจังหวะพยายามจะขู่พระเอกกับนางเอกว่าห้ามปิดมันโดยเด็ดขาดทว่าตอนนั้นครับโซเฟียไม่สนใจอะไรอีกต่อไป เธอหยิบปืนขึ้นมาครับแล้วสอยไปที่ร่างของโบโรดินอย่างจังเพื่อแก้แค้นในสิ่งที่โบโรดินทำกับสามีของเธอจนเขาเองก็ล้มลงไปนอนกองกับพื้นเปิดจังหวะให้ทางฝั่งพระเอกเขาควบคุมตัวโบโรดินได้สำเร็จทว่าตัวโซเฟียเองก็ไม่กล้าจะลั่นไกในการจบชีวิตของโบโรดินอยู่ดีแต่สิ่งที่เธอกล้าทำในตอนนี้ก็คือการปิดสวิตช์เจ้าเครื่องเร่งอนุภาคนี้ซะให้มันพังต่อหน้าต่อตาของโบโรดินเพื่อแก้แค้นเขาให้สาสมและเมื่อนางเอกได้สับสวิตช์มันไฟทั้งอาคารครับก็ดับลงชั่วขณะโบโรดินหายตัวไปอย่างปริศนาในช่วงเวลานั้นประจวบเหมาะกับตอนที่ทีเร็กมันกินอิ่มแบบพอดีพวกมันก็เลยหนีกันไปแล้วสถานการณ์นอกค่ายในตอนนี้ครับก็เลยเงียบสงบลงขนาดนึงแต่นั่นครับไม่ใช่ข่าวดีกับทุกคนแต่อย่างใดเพราะเมื่อตัวใหญ่ไปครับตัวเล็กมันก็ตามมาอย่าลืมนะครับว่าการสู้รบเมื่อตะกี้นี้ได้ส่งเสียงไปทั่วทั้งผืนป่ากองทัพแรปเตอร์ฝูงเดิมครับที่เคยเล่นพวกของพระเอกในตอนแรกมันได้แห่กันมาเป็นร้อยๆตัวและเตรียมพร้อมเข้าจู่โจมทุกคนที่ขวางหน้าโดยเฉพาะคนในทีมวอลเจอร์ของพระเอกที่หัวหน้าแรปเตอร์ก็จดจำพวกเขาได้เป็นอย่างดีและต้องการจะเขมือบทุกคนให้ได้ทีนี้ปัญหาใหญ่ก็เกิดขึ้นสิครับเมื่อฝูงแรปเตอร์มันขวางทางออกของทีมพระเอกกันอยู่ทำให้เขาไม่สามารถหนีไปจากอาคารหลังนี้ได้เมื่อสมาชิกในทีมวอลเจอร์คนอื่นตามมาสมทบพระเอกแล้วเขาก็สั่งในทันทีครับว่ารีบวิ่งเข้าไปหลบในอาคารเพื่อหาจังหวะในการหลบหนีก่อนการสับตีนแตกนี้ก็เลยเริ่มต้นขึ้นทางฝั่งโบโรดินเองครับในตอนแรกที่เขารอดมาได้แล้วกำลังเตรียมความพร้อมในการเซตระบบเพื่อเปิดเครื่องเร่งอนุภาคขึ้นมาใหม่แต่ทว่านั่นก็สายเกินไปเมื่อฝูงแรปเตอร์ครับได้เข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วจัดการกินโบโรดินเป็นอาหารเดี้ยงคาที่ฝูงแรปเตอร์นี้จำนวนหลายร้อยได้กระจายไปทั่วทั้งค่ายของโบโรดินอย่างรวดเร็วกินทุกคนที่ขวางหน้าสมาชิกในทีมของพระเอกจากตอนแรกครับมีกันหกคนในตอนนี้ก็เหลือกันเพียงแค่สามคนที่เหลือครับไม่มีใครรอดจากพวกมันไปได้ซึ่งจังหวะนั้นเองครับกองกำลังเสริมของสหรัฐอเมริกาก็ขึ้นฮอมาถึงที่ดาดฟ้าของอาคารไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ฝูงแรปเตอร์นั้นยังตามพวกเขามาแบบติดๆมันก็เลยทำให้เบเกอร์ไม่มีทางเลือกมากนักเขาจัดการสั่งให้สมาชิกที่เหลือในทีมสองคนสุดท้ายพาโซเฟียรีบขึ้นไปบนดาดฟ้าอาคารให้สำเร็จส่วนตัวเขาครับจะแยกไปอีกทางหนึ่งเพื่อล่อแรปเตอร์ฝูงใหญ่ไม่ให้ตามพวกเขาไปซึ่งแผนการของพระเอกนั้นมันก็ได้ผลจริงๆเมื่อสองนอสุดท้ายของทีมวอลเจอร์ครับได้พาโซเฟียมาถึงอ้อมอกของทีมช่วยเหลือสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จพวกเขาเองก็พยายามจะยิงต่อต้านพวกฝูงแรปเตอร์แต่ไม่ว่าจะยิงเท่าไหร่ครับพวกมันก็แห่กันมาแบบไม่หยุดไม่มีทีท่าเลยว่าพวกมันจะลดลงเลยแม้แต่น้อยในขณะที่ทางฝั่งเบเกอร์เองครับที่วิ่งหลบหนีมาได้สักพักระหว่างการวิ่งของเขาก็ระเบิดเครื่องเร่งอนุภาคไปพลางๆเพื่อทำลายทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ให้ไหม้เป็นจุณสุดท้ายครับทั้งอาคารของเครื่องเร่งอนุภาคก็ระเบิดตุ้มกลายเป็นโกโก้ครันช์พระเอกถูกย่างสดกลายเป็นไก่ย่างชะตากรรมเนี่ยไม่ต้องสืบครับคงเดี้ยงคาที่ไปพร้อมกับแรปเตอร์อีกฝูงใหญ่ในขณะที่ทางฝั่งพันเอกเจริโก้เองหลังจากที่เห็นเครื่องเร่งอนุภาคถูกทำลายไปแล้วเขาเองก็เซ็งเป็นอย่างมากคืนยิงแบบนี้กันต่อไป ยังไงพวกเราก็ไม่ชนะแน่ งานนี้ต้องถอยกันไปตั้งหลักกันก่อน มันก็เลยทำให้สองหน่อของทีมบัลเจอร์ได้กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย รวมไปถึงตัวของโซเฟียด้วย และเมื่อเวลาได้ผ่านเลยไปเนี่ยไดโนเสาร์จากตอนแรกที่มันกระจุกอยู่ที่ประเทศเวียดนาม ก็เริ่มเดินทางออกนอกเส้นทางกันเรื่อยๆ เริ่มกระจายตัวไปทั่วทั้งโลกครับ และแพร่พันธุ์ออกไปอย่างช้าๆ ทีนี้แหละครับชะตากรรมของคนบนโลกจะมีชีวิตอยู่กันอย่างไร เมื่อมนุษย์ไม่ใช่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารอีกแล้ว ไดโนเสาร์นั้นจะครองโลกหรือไม่ คำตอบของคำถามที่กล่าวไปนี้ก็ยังคงต้องเป็นปริศนากันต่อไป เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้จบไป ประเด็นที่น่าสนใจสุดก็คงไม่พ้นเรื่องของชะตากรรมต่อไปของมวลมนุษยชาติ หลังจากที่เครื่องเร่งอนุภาคถูกทำลายไปแล้ว นั่นก็เลยหมายความอย่างเป็นทางการแล้วว่า จะไม่สามารถมีไดโนเสาร์จากยุคอดีตโผล่มายังปัจจุบันได้อีก เรื่องนี้ก็เลยสบายใจไปได้เปราะหนึ่ง แต่อย่าลืมนะครับว่าในตอนนี้ไดโนเสาร์ที่มันหลุดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลย แค่แรปเตอร์เข้ามาฝูงเดียว ก็ปาเข้าไปหลายร้อยตัวแล้ว นี่ยังไม่รวมตัวอื่นอีกหลายสปีชีส์หลายสายพันธุ์ เดาไม่ออกเลยครับว่าในเซตแรก พวกไดโนเสาร์ข้ามมาโลกมากแค่ไหน แต่ที่แน่คือเยอะมากแน่ๆและที่สำคัญครับบางสายพันธุ์เข้ามากันเป็นคู่ด้วย นั่นก็เลยหมายความว่าไดโนเสาร์ในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะมีการเพิ่มปริมาณขึ้นได้ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าก็แค่ไดโนเสาร์ไม่กี่สายพันธุ์ เราเป็นมนุษย์ที่มีความฉลาดหลักแหลมมากกว่า จะไปกลัวอะไรพวกสัตว์เลื้อยคลานพวกนั้น แต่อย่าลืมนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหนังมันเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อย กว่า เป็นยุคที่โลกนี้ยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่ล้ำสมัยเลย ปืนกลที่คิดว่าเป็นอาวุธที่แจ่มสุดในยุคนั้น ก็ยังไม่อาจจะทำอะไรผิวของไดโนเสาร์บางชนิดได้ และหากว่าพวกมันได้แพร่กระจายตัวไปอย่างรวดเร็วแล้วล่ะก็ มันน่าจะเข้าไปรบกวนวิวัฒนาการของมนุษย์อย่างแน่นอน โลกที่สุดแสนจะทันสมัยในยุคแบบเราคนดูเนี่ยคงจะไม่เกิดขึ้น เพราะมนุษย์ก็คงเอาแต่เวลาไปใช้ในการต่อกรกับพวกไดโนเสาร์พวกโหดร้าย เพื่อเอาชีวิตกันมาให้รอดแน่ๆ ส่วนประเทศที่น่าจะกระทบหนักสุดก็คือ ประเทศในโซนเอเชียอย่างแน่นอน ที่ต้องโดนหายนะก่อนใคร ประเทศไทยเนี่ยก็ไม่น่ารอด มันอาจจะลุกลามบานปลายไปยังยุโรปได้ แต่อาจจะใช้เวลาหลายเดือน หรืออาจจะเป็นปี ในขณะที่ทางฝั่งอเมริกาครับ ก็น่าจะมีเวลาในการเตรียมการนานพอสมควร เพราะมันจะมีเพียงไดโนเสาร์ไม่กี่กลุ่ม พวกที่บินได้กับพวกที่ว่ายน้ำได้ ที่จะสามารถลุกลานอเมริกาได้ เพราะงั้นความหวังสุดท้ายของมวลมนุษย์อาจอยู่ที่ทางฝั่งอเมริกา ที่คิดอาวุธขึ้นมาต่อต้านพวกไดโนเสาร์พวกนี้ให้กลับไปสูญพันธุ์อีกครั้ง หรือไม่ก็พวกเขาคิดจะอนุรักษ์มันไว้ อันนี้ก็ตอบได้ยากมากๆเลย เราคนดูคงทำได้เพียงแค่ลุ้นครับว่าหนังภาคนี้จะทำภาคต่อ เพราะเป็นหนังที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลย แต่น่าเสียดายจัดๆที่มันไม่เข้าโรงภาพยนตร์ของประเทศไทยแต่อย่างใด คงหามาดูกันยากหน่อย แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ครับ มันอาจจะเข้าระบบสตรีมมิ่งก็ได้ของแอปใดแอปหนึ่ง ยังไงก็รอติดตามชมภาคเต็มกันได้เลย สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ